เกี่ยวบ่นี่
เกี่ยว โอ้ อันอันเอาแต่ห่วงมันแก่ติ
บ่แม่นเขาห่วงกะว่ามันแม่นเขาดอกมันซุ่มนั้นมันบ่แม่น
โอ้ โอ้ เลือกเขา
อืมแต่ว่านี่เรียก
มีหลายอยู่บ่แม่นบ่พู้นน่ะ พู้น
งานไปเบิดแต่ว่ามันเกิดเบิดอยู่
แต่ว่าหั้นแกมแม่นบ่
ว่ามันเป็นหยัง
มันนั่นได้ใช้รถเกี่ยวบ่
ใช่ก็ทีนี่
เออใช้รถสีมันมานำมันมานำรถ ของข้อยคือกันปีนี้ข้าวเจ้าข้อยอั่นสิได้เปลี่ยนแนว อั่น เปลี่ยนพันธุ์อยู่ เกี่ยวข้าวด้วยมือ อันนี้เพิ่นเกี่ยวเอาแนวข้าวปลูกพี่น้อง
แม่นแม่นถ้ามันได้แบบนี้
เออ จั่งว่าเพิ่นได้เลือกเอาเพิ่นสิเอาแต่อันที่แก่เพราะว่านี่เป็นข้าวดอแท้
อืม อืม
ตัวนี้นี่บ่ทันได้แก่เนี่ย
อืม
ก็ก็คือบ่เอา
อืมซุมมันเหลืองมันมันเขาดอก
เออ เนี่ยตาว่าซุมนี่เหลืองแล้ว
อืม
เป็นข้าวดอเลือกออกว่าซั้นเพิ่นว่าเฮ็ดเอาแนวข้าวปลูก เอาพันธุ์มัน นี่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 ตัวนี้นี่ยังบ่แก่เนี่ย
อืม
อยู่ไร่เดียวกันก็บ่แก่นี่คือของตานี่เพิ่นเกี่ยวนะ คือแก่คักแล้ว
อืม เป็นแนวเลยแล้วมันมาเขาเขาเขา
เออ ปนหลายเนาะ
ของพุ่นให้เป็นมัดเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วเนาะ
จ้า เกี่ยวแล้วก็สิเฮ็ดเป็นฟ้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บาดนี้ก็สิใช้ตอกมามัดมากู้เอา เฮ็ดจั่งซี้เพิ่นคือเพิ่นเอิ้นว่าเป็นฟ้อนเนาะ
อ่า
เอาไปกองเรียงกันแบบนี้ล่ะ
อย่าหาเหยียบค้อนเขาเด้อถ้าเหยียบค้อนเขาแล้วมันสิเหี่ยเขาแกนให้ไว้ของมัน
อันนั้นก็สิไปนวดด้วยมือหรือนวดด้วยรถก็ได้ แต่นี่นะสิเป็นนวดด้วยมือเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นพันธุ์ข้าวปลูกไฮโลมาหยังลูก
อย่าเหยียบค้อนเขาเด้อ
สิล้มใส่ต่อเฟืองเด้อ ต่อเฟืองสิทางตาเด้
ที่นี่เอานี้
อันนี้คือข้าวบ่เอา
อืม
โอ้ย ดูคักคุณตา
ตาให้ด้วย
เกี่ยวเขาไปเลย
เกี่ยวข้าว ไฮโลไม่ช่วยตาล่ะ ฮะ
อ้าว
เกี่ยวเล่น
เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวไม่ได้เนาะ
อ้าวหนูเกี่ยวเป็นอยู่
เป็นแล้วเหรอ
หนูอ่ะหนูถอยปุ๊บเกี่ยวเลย
เหรอ โอ้ย เก่งจังเลยปะตอนนี้แดดแล้วขึ้นบ้านดีกว่า ไป
อืม ตอนนี้ก็ดี
เออ
ก็จริงๆตอนนี้ก็ดี
ตอนนี้ อันนี้นี่ยังบ่แก่เพราะว่านี่เป็นข้าวกขหก เนี่ย
เขาอย่าง
เป็นข้าวเหนียวแหละลูก แต่ว่ามันเป็นข้าวกขหก มันไม่ใช่
อันนี้เป็นเปลี่ยนข้าวเหนียวนะอันนี้หนูขอเก็บข้าวเหนียวไป
ใช่ เป็นข้าวเหนียว แต่เป็นข้าวดอที่มีข้าว ข้าวเหนียวดอที่มีข้าวอย่างอื่นผสมไง
นี่
ตาก็เลยเลือกเกี่ยว
ข้าวเหนียวเหรอ
ใช่ ก็ข้าวเหนียวเหมือนกัน แต่มันคนละพันธุ์ไงครับ นี่คือเป็นข้าวเหนียวกอขอที่แก่ยาก นี่คือข้าวดอข้าวเหนียวดอ ที่ที่แก่ไว แล้วก็เราจะได้เก็บเกี่ยวง่ายไง ใครอยากเก็บง่าย เก็บเร็วก็ต้องเอาข้าวเหนียวดอ ป้าขึ้นบ้านกัน เสร็จแล้วแดดแล้ว